시작해.
끝은 봐야지.
นับตั้งแต่ปี 1990 ที่ชาวจีนได้เข้ามาตั้งรกรากในเขตการิบง กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ ก่อนจะเริ่มก่อตั้งขึ้นเป็นชุมชนไชน่าทาวน์ที่มีเหล่าอันธพาลจีนและเกาหลี รวมตัวกันสร้างแก๊งขึ้นมาหลายแก๊ง ก่อให้เกิดธุรกิจผิดกฎหมายหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการฉ้อโกง การค้าประเวณี การพนัน รวมไปถึงการที่บางแก๊งมีการรีดไถค่าคุ้มครองจากชาวบ้านตาดำๆด้วย ทำให้ประเทศเกาหลีในตอนนั้น ตกอยู่ในความหวาดกลัวในอิทธิพลของแก๊งมาเฟีย จนนำไปสู่การกวาดล้างแก๊งอันธพาลจีนเกาหลีครั้งใหญ่ในปี 2004 นั่นเอง โดยเหตุการณ์นี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้สุดมันประจำปี 2017 อย่าง The Outlaw เถื่อนเหนือกฎหมาย ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย กลายเป็น top 3 ภาพยนตร์แอคชั่นอาชญากรรมที่ทำรายได้สูงสุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์เกาหลีใต้ มีการสร้างภาคแยกออกมาเพื่อต่อยอดความสำเร็จอีก 2 ภาค นั่นก็คือ The Round Up และ The Round Up No Way Out นั่นเอง และในวันที่ 30 พฤษภาคมนี้ก็กำลังจะมีภาคล่าสุดอย่าง The Round Up Punishment เข้ามาให้แฟนๆ หนังชาวไทยได้ดูกัน เลยชวนดูสัปดาห์นี้เลยอยากจะชวนทุกคนไปทำความรู้จักเตรียมรับความเดือดกับภาพยนตร์แฟรนไชส์สุดปังเรื่องนี้ไปพร้อมๆกัน โดยจักรวาลของภาพยนตร์เรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวของนายตำรวจนักสืบหุ่นหมี มาซอกโด มือปราบอาชญากรรมสายโหด หมัดหนักที่ไล่กวาดล้างอันธพาลมาแบบสมน้ำสมเนื้อ เขาต้องเผชิญกับอาชญากรร้ายแรงทุกรูปแบบ เช่น ใน The Outlaw มาซอกโดจะได้พบกับจางเฉิน หัวหน้าแก๊งทวงหนี้สุดโหดจากจีน ที่พร้อมฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าแบบไม่กลัวใครหน้าไหนทั้งนั้น ความโหดร้ายของเขาทำให้จางเฉินขยายอิทธิพล และสามารถยึดแก๊งต่างๆ มาเป็นของตัวเองได้ไม่ยาก นี่ก็เป็นหน้าที่ของซอกโด ที่ต้องตามล่าตัวจางเฉินมาเข้าคุกให้ได้ ภาคต่อมาใน The Round Up มาซอกโดต้องตะลุยประเทศเวียดนาม เพื่อไปรับตัวผู้ร้ายข้ามแดน แต่ดันไปเจอเข้ากับคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง จากฆาตกรใจโหดสุดวิปริตอย่างคิมแฮซัง ที่หนีคดีจากเกาหลี มากบดานที่เมืองโฮจิมินห์หนำซ้ำยังไปก่อคดีลักพาตัว เรียกค่าไถ่และฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีอีกด้วย แต่ครั้งนี้เหยื่อดันเป็นลูกชายนักธุรกิจสินเชื่อรายใหญ่ ที่ส่งตัวทหารรับจ้าง มาเก็บคิมแฮซังเช่นกัน เกิดเป็นสงครามระห่ำเมือง ที่ถ้าเกิดว่าใครพลาดขึ้นมา ก็อาจจะกลายเป็นศพได้ง่ายๆ ขีดความคลั่งของภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไม่จบ มาต่อกันด้วย The Round Up No Way Out ที่มาซอกโดจะได้ร่วมทีมกับหน่วยปฏิบัติการสืบสวนใหม่ ครั้งนี้เขาต้องเจอกับวายร้ายอย่างจูซองชอลตำรวจชั่วที่พัวพันกับขบวนการยาเสพติดขนาดใหญ่ มีมาเฟียจีน และแก๊งยากุซ่าญี่ปุ่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งแน่นอนว่ามาซอกโดคิดจะกวาดล้างพวกมันทั้งหมด ต้องบอกเอาไว้เลยว่า ใครที่เป็นคอหนังแอคชั่นจะต้องถูกใจแฟรนไชส์ภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างแน่นอน เพราะมันเน้นความเดือดความบันเทิงล้วนๆ ด้วยเรื่องราวที่เล่าง่าย ไม่ซับซ้อน ดูเพลินๆกับซีนแอคชั่นจัดเต็ม ที่ทำเอาคนดูอย่างเราลุ้นจนหัวใจจะวาย แต่ก็ยังมีความฮามา drop tone ไม่ให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เครียดจนเกินไป และคาแรคเตอร์ตัวละครหลักอย่างมาซอกโด ที่รับบทโดยพี่เบิ้มมาดงซอก หรือที่ทุกคนรู้จักเขาในบทบาทของกิลกาเมส จากเรื่อง The Eternal ในภาพยนตร์เรื่องนี้มาดงซอกต้องมารับบทบาทเป็นตำรวจมาดนักเลงที่ยอมทำทุกวิถีทาง เพื่อกำราบพวกอันธพาลให้ได้ แม้วิธีนั้นจะไม่ได้ขาวสะอาดนัก แต่นั่นก็ทำให้ตัวละครนี้ หาทางสู้เพื่อเอาชนะตัวร้ายในเรื่องแบบได้ใจคนดูไปสุดๆ นอกจากฉากบู๊ที่โคตรมัน บทที่โคตรฮาและตัวละครหลักที่คนดูเอาใจช่วยแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ ก็คือการดีไซน์ตัวร้ายแบบฉ่ำๆของแต่ละภาค ที่เรียกได้ว่าโฉบชั่วได้ใจผู้ชมสุดๆ ถือเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เราลุ้นไปกับหนังในทุกวินาที และอีกอย่างคือคนที่มารับบทวายร้ายในแต่ละภาค ก็เรียกเสียงกรี๊ดจากคนดูได้แบบสุดปอด ทั้งมาเฟียสุดเหี้ยมแบบจางเฉิน ที่รับบทโดยหนุ่มน่ารักน่าหยิกอย่างยุนคเยซังฆาตกรต่อเนื่องโรคจิต คิมแฮซัง รับบทโดยพ่อหนุ่มสมบัติแห่งชาติอย่างซนซอกกู และตำรวจเลวอย่างจูซองชอลก็ได้นักแสดงหนุ่มหล่อสะอาดอย่างอีจุนฮยอกมารับบทบาทนี้ด้วย ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนพลิกบทบาทเพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้กันแบบสุดๆ ทั้งหมดที่กล่าวมาล้วนเป็นส่วนผสมสำคัญที่ทำให้แฟรนไชส์ภาพยนตร์เรื่องนี้ ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง จนมาถึงภาคล่าสุดอย่าง The Round Up Punishment บู๊ระห่ำล่าล้างนรก นรกลงทัณฑ์ที่คราวนี้พี่หมีมาซอกโด จะต้องโดดเข้าไปสืบคดีแอปขายยาเสพติด ที่ดันไปเชื่อมโยงกับองค์กรพนันออนไลน์ผิดกฎหมาย ที่ประเทศฟิลิปปินส์ควบคุมโดยแพ็กชางกี ซึ่งเป็นหัวเรือที่ดูแลการตลาดพนันออนไลน์ของประเทศเกาหลี ที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมเกินมนุษย์ รับรองเลยว่าภาคนี้จัดหนักจัดเต็ม ทั้งฉากแอคชั่น ความฮาและความลุ้นระทึกเช่นเคยแน่นอน และ The Round Up Punishment ยังสร้างสถิติขายตั๋วล่วงหน้าในวันเปิดตัว สูงสุดตลอดกาลในประเทศเกาหลีใต้อีกด้วย ถ้าใครอดใจไม่ไหว พวกเราขอแนะนำให้ทุกคนพุ่งตัวไปเปิด iQIYI และพิสูจน์ความบันเทิงจากแฟรนไชส์ The Round Up ทั้ง 3 ภาค ซึมซับความอิน เพิ่มอรรถรสก่อนตามไปพิสูจน์ความมันในภาคล่าสุด ในวันที่ 30 พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ได้เลย ก่อนจากกันไป ถ้าไม่อยากพลาดเวลารายการเราลงคลิป อยากจะขอฝากทุกคน กดติดตาม กดกระดิ่ง และอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้มาอัพความมันไปด้วยกัน แล้วรายการเลยชวนดู จะหาหนังมาชวนดูแบบนี้ทุกอาทิตย์แน่นอน รอติดตามกันได้เลย
ใช้แรงไม่ได้ต้องใช้สมองเนี่ยแกรกแล้ว โป๊ะเชะเลย เปิดสนิทยังติดเงี้ยงอะไรวะเนี่ยโอ้ย